ฮะ เป็นวันอะไร
เป็นวันลอยกระทง
อ่ะไป อธิษฐานเผื่อพ่อเผื่อแม่ด้วย เผื่ออาปุ้ยเผื่อยาย่าด้วยเข้าใจ เราทำ เดินดีๆเดินดีๆระวังตกเอามามาจับมือแม่ก่อน ตกลงไปเพราะเท้าเตะไม่เลยแหละ ไม่โดนเตะฟักเลยแหละ อ่ะ นั่งลงอธิษฐาน
แล้ว
อธิษฐานก่อนอธิษฐานก่อน ขอให้สิ่งไม่ดีออกไปจากตัวเราอามิดอธิษฐานด้วย อ่ะขยับเข้าไป
อืม
เอาเขาแล้ว แล้วเอามือนี้ปล่อย
อืม
<laughs> ยุ่งยากเอาจับมือแม่อีทไว้ เอาแล้วค่อยๆหย่อนลงไป ค่อยๆหย่อนลงไป
แล้วแล้วไฟ
นั่นน่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเออลืมจุด ติดมา
มั้ง
ติดยัง
ติดแล้ว
อ่ะจับดีๆไม่จะปักลงไปแรงๆแล้วนะ เอายัง
ปักไปสิ
อืมอ่ะ
อืม
อธิษฐานมาอีกรอบ อ่ะ เธออธิษฐานของเธอฉันอธิษฐานของฉันแต่จับทีเดียว อ่ะไป น้องเอาน้องเอามือนี้จับมือแม่อีทไว้แล้วก็อีกมือหนึ่งปล่อย เอาไป อ่ะค่อยๆปล่อยลูกค่อยๆไปค่อยๆไป อืม อืม มันไปแล้ว
ถ้าเอื้อนดอกไม้น้อง
ทำไมอ่ะ
มันหล่น
ล้างมือยัง
ไม่รู้
เฮ้ยกระทงมันวนอยู่เธอกระทงเธอไม่ยอมไป นี่ค่ะเจ้าของกระทงค่ะ ไปละไปละไปละไปไปเดินไปส่งกระทงหน่อย
ทำไมมันทำไมมันหยุดแค่นั้น
เออ มันยังไม่เจอคู่ไงนั่นไงมันเจอคู่มาแล้ว
มันรีบเป็นเลย
อืมอืมอืมมันเจอคู่มาแล้วมันไปแล้วเห็นยัง
มันรีบ แล้วมันจะไปไหนต่อ
ไหนของน้องอยู่ไหนล่ะตอนนี้
นู่น
อ้าวมันยังกลับมาเกิดอะไรขึ้น
นู่น
โทษนะคะ มัดหมี่กระทงเธอไม่ไป
เอา เอา เอา
อ๋อมันลงเจอน้ำวนหรือเปล่า เฮ้ย เฮ้ย
เอาต้องติดหนึ่งในสามมั่งแหละ
อะไรนะ
ครูบอกว่าใครทำสวยลงขายหนึ่งในสามจะได้รางวัล
แล้วน้องติดได้เท่าไหร่
ไม่ไม่ได้บอกครู
อืม
ต้องติดในในสามมั่งแหละทำหนึ่งชั่วโมงกว่า
คิดว่าตัวเองติดหนึ่งในสาม
ไม่ติด
คิดว่าตัวเองได้รางวัลปะ
ไม่ได้
<laughs> ไปแล้ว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  น้องมันวนมาอีกอ่ะ เฮ้ย
เกิดอะไรขึ้นกับน้องเรา
เฮ้ย ไปไหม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 
ใช่ว่ามันวนกลับมาเหมือนเดิมมันเริ่มหยุดแล้วไม่
ไม่วนไม่วนไม่วน
มันเริ่มหยุดแล้วไม่
ฉันเริ่มฉันลุ้นแล้วนะไป ไป น้องวนวนไปอีกไหม วนวนไม่วน
มันวนมันวน
ไม่วนออกไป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 
เมื่อกี้มัน มันหยุดอะมี
มันหยุดนะ เธออย่ากลับมาออกไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็ไปมันไปหาตีเหลวอ่ะ
เธออย่ามันมันมันสองรอบแล้ว
ไปหาตีเหลวอ่ะก่อน อ๋อต้องรอบแล้ว
มันสองรอบแล้วไป
อ๋อยังหาตีอยู่ตื่นไม่ได้ที่ นะว่าต้องไปอยู่ตื่นตรงนู้นจ้ะ
น้องเอาไง
น้องอย่างเปียกไหม
น้องน้องน้องมันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว
อืม
ไปแล้วมั้งรอบนี้
หรือมันไม่อยากให้หรือว่ามันไม่อยากให้ผลหรอ
พ้นไหมน้องว่าพ้นไหม
ไม่ อืม
มันรออะไรวะ
ไม่ไม่เห็นเหมือนคู่เลย
เธอกระทงเธอหลงทางหรือเปล่า
<laughs>
ถามจริงกระทงเธอหลงทางหรือเปล่า
มันหยุดไหม
น้องไปหาไม้ แต่ก็ไปกันไกลแล้วนะ ไม่ก็เอื้อมไม่ถึงด้วย ไปเถอะไปเถอะอย่าวนกลับมาไป น่าจะไปแล้วแหละรอบนี้ ให้มันไปพ้นรัศมีไอ้น้ำวน ถึงขั้นต้องช่วยฮะ น้องว่ามันไปปะล่ะ
มันหยุดนะไม่
น้องไอ้นุ่นก็ไปแล้วนะ
ไปแล้ว
ไปแล้วแหละ
มันหยุดนะ
เอากลับมาอีก โอ้ย ไปแล้วกว่าจะไป ชนอีกไปชนอีกชนอีกชนอีกเออมันเออ เรียบร้อย